สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ วันนี้นะครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอ WorldPlant อยู่ที่หมู่เจ็ดครับบ้านห้วยจนุตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ มาติดตามผลการทำงานของชุดสามเกลอ WorldPlant กับการปลูกส้มครับที่นี่นั้นปลูกส้มสายพันธุ์อะไรและเจ้าของนั้นเขาเป็นใครผู้ที่แนะนำมาเป็นใครนั้นอยู่ที่นี่พร้อมกันแล้วครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับ
ครับผม
สวัสดีครับน้องอาลีครับ
ครับ
ท่านแรกครับแหมใส่เสื้อนี่เลยครับหญิงเกษตรด้วยกัน อาจารย์ยุทธครับ
ครับผม
มีชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างไรครับ
ครับ อ่าชันพิสุทธิ์ก้องสริประยานะครับ
ครับนี่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเลยของ World Class Innovation
ครับผม
อาจารย์ยุทธครับทำไมถึงพาผมมาที่นี่ครับ
ก็เพราะว่าสวนที่นี่ครับ ปลูกส้มสารน้ำผึ้งนะครับ อ่า น้องเขาใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับสามเกลอเวอร์แพนนะครับ ใช้มาต่อเนื่องเลยครับ
แต่ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยครับ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยครับ
ครับตั้งแต่เริ่ม
นี่คือเจ้าของสวนแห่งนี้
ครับ
ครับผมใช่ครับ
นั้นผมขอสวัสดีอีกสักครั้งนะครับผม
ครับ
มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับ
อ่าชื่ออาลีหมอกแสงครับ
ครับผม ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับถามที่นิดนึง
ตอนนี้อายุสามสิบสองปี
อุ้ยนี่เกษตรกรวัยหนุ่มเลยนะครับ
ครับผม
อายุสามสิบสองปีเอ่อสามสิบสองปีครับที่นี่เราปลูกส้มสายพันธุ์อะไรนะครับ
อันนี้สายน้ำผึ้งครับ
สายน้ำผึ้งนะครับ
ครับต้นต้นตอเจซี
ต้นต่อ เจซี
ครับแล้วก็ เสียบสายน้ำผึ้งข้างบน
เสียบสายน้ำผึ้งข้างบนหมายความว่าต้นตอที่เป็นต้นข้างล่างเนี่ยเป็น
ครับ ครับต้น
เจ ซี
ใช่ครับ
ข้างบนนี้เรามาเสียบยอดเป็นสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งใช่ครับ
ต้นนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ตรงนี้ประมาณสามไร่กว่าครับ
สามไร่กว่ามีต้น
ครับ
ส้มกี่ต้นกันครับ
ต้นส้มสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าต้นครับ
สี่ร้อยกว่าต้น
ครับ
สามไร่กว่าสี่ร้อยกว่าต้นต้นส้มอายุกี่ปีครับ
อันนี้สามปีกับ อ่าหนึ่งเดือนยังไม่ถึงครับสามปีเศษๆครับ
สามปีเศษๆ
ครับ
โอ้โหนี่ แล้วใช้ผลิตภัณฑ์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อันนี้ใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วครับ ตั้งแต่ลงดินเมื่อครับเมื่อกล้าลงดินก็เจ็ดวันก็เอาไคโตซานมาพ่นแล้วเบอร์แพนครับ
ลงดิน
เลยครับผม
ครับ
เอาละครับพี่น้องผองเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนการเกษตรนี่เป็นตัวจริงเสียงจริงเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นเอาลงดินนะครับครั้งแรก
ครับ
อายุขนาดนี้ส้มอายุสามปีแล้วนะครับ ตอนที่เรามาปลูกครั้งแรกนั้นนะ อายุของต้นส้มน่ะมันมีอายุเท่าไหร่ครับที่อยู่ในในถุงนะครับผม
ประมาณหกเดือนครับหกเดือน
อ๋อต้นส้มหกเดือนแล้ว
ครับหกเดือน
ก็นำลงมาปลูกนะครับ
ครับ
ตอนนั้นปลูกเนี่ยวิธีการเริ่มต้นในการใช้ ผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์อย่างไรก่อนครับ
ขั้นตอนตอนที่ปลูกครับก็คือ เอาดินออกใช่ไหมครับแล้วก็เอาน้ำไคโตซานครับ
ครับ
ไคโตซานใส่น้ำแล้วก็เอารากของต้นส้มไปแช่ไว้ครับ ล้างรากมันนะครับ
อืม
แช่แช่ไว้
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อ๋อหมายความว่าเวลาก่อนที่เราจะเอาลงหลุมเนี่ย
ใช่ครับ
เราเอาดินทั้งหมดในถุงน่ะออกก่อน
ครับครับ
แล้วก็เอารากส้มเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปแช่ไคโตซาน
ใช่ครับแช่ไคโตซานครับ
ไคโตซานเราแช่อยู่นานเท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีจากนั้นทำยังไงต่อครับ
ครับ จากนั้นก็เอาลงปลูกนะครับตามแปลงตาม
ตามแปลงเลย
ครับ
เอาแล้วเป็นรากเปลือยอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
จัดระบบรากมันมันระบบรากส้มจะมีสองชั้นนะครับ
ครับ
ชั้นบนจะเป็นรากฝอยที่หากินครับ
ครับ
เราจะมีรากชั้นล่าง ครับ
อ๋อเราก็มีวิธีการจัดระบบราก
ใช่ครับ
รากชั้นบนกับรากชั้นล่าง
ใช่ครับ
อ๋อรากข้างบนเป็นรากฝอยหากิน
ใช่ครับ
รากชั้นล่างนั่นคือแทงลงไปข้างล่าง
ใช่ครับ
เพื่อยึดลำต้นนี่พี่อาลีไปได้วิธีการปลูกส้มอย่างนี้มาจากไหนครับ
ก็ศึกษาครับ ศึกษา
ครับ
คือก่อนที่ผมจะปลูกส้มผมก็ศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วครับว่า ส้มเขา มีพฤติกรรมยังไงมีลักษณะยังไง
ครับ
โรคแมลงอะไรพวกนี้ก่อนที่จะลงมือปลูก
เอาละครับ
ครับ
แล้วอาจารย์ยุทธตอนนั้นน่ะ
ครับผม
พอเขาเริ่มก่อนเขาที่เขามารู้จักไคโตซานเนี่ยอาจารย์อาจารย์ยุทธได้มารู้จักน้องอาลีอย่างไรครับ
ก็ รู้จัก อ่าในรู้สึกว่าใน ออนไลน์
ใช่ครับออนไลน์
ครับในออนไลน์ครับผม
อ๋อเหรอครับ
ครับ
พอดีผม ได้ดู YouTube เนาะแล้วก็เห็น
ครับ
รีวิวจากเกษตรกรท่านอื่นที่เขาใช้นะครับโดยเฉพาะสวนทุเรียน
ครับ
ทางจันทบุรีครับว่าเขาใช้ดีมากนะครับ ครับแล้วก็ผมก็เลยติดต่อตอนนั้นก็ไม่ไม่รู้จักพี่เขานะ
อ๋อ
ยังไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักก็ติดต่อทางซื้อทาง
อ๋อ
Lazada ใช่ไหมครับซื้อ Lazada ไว้ก่อนแล้วก็พี่เขาก็แนะนำว่าเออถ้าจะ ถ้าจะทำจริงๆจะซื้อจริงๆเขาก็จะแนะนำว่ามีคนดูแลนะทางภาคเหนือแบบนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
อาจารย์ยุทธก็ได้เข้ามาดูแลติดตามผลการทำงานแต่เริ่มต้นเราล้างรากปลูกไปพอหลังจากนั้นวิธีการบำรุงครับ
ครับ ครับ ครับ
ดูแลรักษาหลังจากที่ล้างรากนะครับแล้วเอ้ยไม่ใช่แช่รากด้วยไคโตซานปลูกลงดินนะครับจัดการดูแลของต้นเนี่ย แล้วเราใช้อะไรในส่วนของเวอร์แพนไคโตซานทำยังไงต่อเนื่องครับ
ก็อ่าอันนี้ก็จะใช้พ่นทุกเจ็ดวัน
พ่น
พ่นทางใบครับ
ทางใบนะฮะ
ครับพ่นทางใบทุก
ทุกเจ็ดวัน
ทุกเจ็ดวัน
โดยใช้คู่หูเนี่ย
ใช่ครับ
อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนั้นตอนที่ยังเล็กๆก็ใช้ ใช้เป็นโบโดเอาครับ
อ๋อ
โบโดเอา
ยี่สิบลิตรฮะ
ครับยี่สิบลิตรครับใช่ครับใช่ครับตอนนั้นต้นยังเล็กๆอยู่ครับ
ยี่สิบลิตรบอโดใส่หลังนี่นะ โอ
หนึ่งโบ้โดหนึ่งก็ได้เกือบทั้งหมดเลยครับ
บอโดเดียวนี่นะครับ
ครับ
หนึ่งช้อน
ใช่ครับมัน
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
แล้วก็ผสมไคโตซานหนึ่งฝา
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
สี่ร้อยต้นเลย
ครับเพราะว่าต้นยังเล็กนะครับต้น
มันมันไม่เยอะ
อ๋อ
มันไม่เยอะครับ
อาจารย์เล็กมากครับต้น
ต้นมันเล็กครับ
ต้นเล็กเนาะครับเพิ่งหกเดือนเองอะเนาะ
ต้นกล้าครับต้นกล้า
ใช่ครับ
เล็กมาก
อายุเขาหกเดือน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้วิธีอย่างไรครับจนจนถึง ดูแลไปเท่าไหร่ครับมันถึงจะออกดอกออกผลครับ
ก็ดูแลมาเรื่อยๆครับ ใช้ไปประมาณสักสักสามรอบครับสักสามรอบนี่จะเห็นเลยครับ
ก็เกือบเดือน
ครับ
ตอนนั้นเห็นอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็ดูที่ระบบรากก่อนครับ ดูที่ระบบรากราก
เราดูยังไงครับตอนรากนั้นน่ะ
เราก็จะเขี่ยดินดูครับระบบรากถ้าเขาตั้งตัวได้นะครับหลังจากที่ลงปลูก ส้มตั้งตัวได้เราก็จะดูระบบรากครับผลจากการที่เราใช้เวอร์แพนกับไคโตซานนะครับว่า
ครับ
มันดีหรือเปล่าครับก็จะดูระบบรากเขาจะสะอาดครับขาว
อ๋อ
ตักขาว
ครับ
เหรอ
รากเขาจะขาวมากแล้วก็รากเขาจะไปยาวมากมันจะออกนอกทรงพุ่มเลยครับ
อืมเลยทรงพุ่มออกมา
มันจะเลยออกทรงพุ่มออกมาเลยครับ
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
ความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ว่า
ใช่ครับ
ปกติรากมันจะอยู่ในทรงพุ่ม
ใช่ครับ
แต่เราเนี่ยหลังจากเคลียร์เคลียร์ไปเนี่ยเห็นรากเลยทรงพุ่มออกมา
ใช่ครับ
แล้วรากสะอาด
ครับรากสะอาดรากขาวครับ
รากขาวน้องอาลีผมถามต่อนะครับเมื่อเราตรวจสอบราก และดูอะไรอีกครับที่มันรู้ว่าส้มเนี่ยมันผิดแปลกแตกตาของเราไปเนี่ยครับแตกต่างจากที่เราเคยเห็นมา
คือลำต้นเขาจะสะอาดนะครับตอนที่ผมใช้ต่อเนื่องเนี่ยลำต้นกิ่งก้านเขาเนี่ยมันจะแดงเลยครับมันจะแตกแบบเป็นแบบยังไงมีรอยแตกอะไร มันจะโตแบบต้นเขาสะอาดมากครับครับ
อ๋อเราปลูกไปได้ กี่เดือนกี่วันกันครับมันถึงเริ่มจะเห็นว่ามันออกดอกแล้ว
ก็ส้มเนี่ยมันจะออกดอกเรื่อยๆครับตั้งแต่เล็กเลยมันจะออกครับแต่ว่าเราจะยังไว้ผลผลิตไม่ได้ครับ
ของเราเนี่ย เราจะเริ่มไว้เมื่อไหร่
ของ
ตอนที่เริ่มตั้งแต่เริ่มปลูกมา
ตอนที่ผมปลูกเนี่ยเขาก็บอกว่าสามปีค่อยไว้หน่วยนะ
สามปี
ครับสามปีสี่ปีครับเขาบอกว่า
ค่อยไว้ผลดีกว่า ค่อยไว้ไว้ผล
ไว้ได้เขาบอกแต่ไว้แบบต้นละประมาณสักกิโลสองกิโลอะไรประมาณนี้ครับไว้ข้างล่างเนาะ เพื่อจะให้ข้างบนมันโตแต่ผมก็ว่าเออมัน
อ๋อ
มันดูต้นแล้วก็ปรึกษาทางครอบครัวก็ว่าต้นมันก็สมบูรณ์ดีเนาะ
ครับ
ต้นมันก็ใหญ่กิ่งก้านอะไรมันก็ได้หมดแล้วแบบนี้มันก็น่าจะให้ผลผลิตเราได้แล้วบ้างนะ
อืม
ก็เลยว่าเออ ลองปล่อยดูแบบนี้ครับตอนนั้นนี่อายุหนึ่งปีกับแปดเดือนครับ
หนึ่งปีแปดเดือน
ครับ
เราตัดสินใจไว้เลย
ใช่ครับ
ไว้น่ะตอนนั้นน่ะไว้ดอกน่ะ แล้วไว้ผลน่ะต่อต้นเนี่ยมันยังไงครับหนึ่งปีแปดเดือน
ตอนนั้นนี่ไว้เยอะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอาออกบ้างครับ
มามาแต่งออกด้วย
ใช่แต่งออกบ้างครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้เขามีพื้นที่ในการเจริญเติบโต ครับเพราะว่าอายุเขายัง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 น้อยอยู่ครับ ต้นยังไม่แก่ครับ
อืม ก็คือหมายว่าส้มนี่เขามีอายุอะไรพอหนึ่งปีแปดเดือนเราก็ไว้ละเพราะมันออกดอกโดยตลอด
ใช่ครับ
แล้วเราบำรุงตอนนั้นยังไงเพื่อที่ว่าเราจะไว้ส้มเนี่ยละ
คือเราก็จะสะสมสะสมอาหารนะครับ
ครับ
สะสมอาหารทางดินแล้วก็ทางใบ
ทางดินเราใช้อะไรครับ
หญิงเกษตรครับ
อ๋อ
ครับปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตร สองกระสอบกับเคมีหนึ่งกระสอบอันนี้เคมีหนึ่งกระสอบเดียวครับผมใช้นะ
ทั้งหมดนี่นะสี่ร้อยต้นเนี่ย
ครับใช้ ครับใช้เคมีกระสอบเดียวครับ
กระสอบเดียวผสม
เคมีกระสอบเดียวปุ๋ยเสมอถูกไหมครับ
ครับ
สูตรเสมอแล้วใช้หญิงเกษตรกี่กระสอบนะครับ
ครับ สองกระสอบบวกครับ
สองกระสอบบวก
ครับหวาน
หว่านลงไปเลยพร้อมกับ
ครับ
กับตัวเคมี
ใช่ครับ
อ๋อและเห็นความแตกต่างยังไงกับตอนที่เราใช้เคมีเดิมๆ
เวลาเขาแตกยอดครับยอดเขาจะสมบูรณ์
สมบูรณ์มากขึ้น
ยอดใช่ยอดเขาจะ
ความสมบูรณ์ของยอดเราดูจากยังไงครับ
ดูจากลักษณะใบครับใบเขาจะเขียว ครับใบเขียวแล้วก็ใบตั้ง
อ๋อ
ครับ
อ๋อเขียวแล้วตั้ง
ครับ
แล้วคู่หูเราใช้ยังไงตอนนั้นตอนที่
คู่หูก็ พ่นมาเรื่อยๆครับ เจ็ดวันบางครั้งก็สิบวันครับแล้วแต่
แล้วแต่แต่ว่าไม่เกินสิบวัน
ไม่เกินสิบวันนะครับจะเน้นช่วงก่อนออกดอกนะครับแล้วก็ช่วงติดดอก แล้วก็ติด
ติดดอก
เมล็ดตอนที่มันติดเป็นผลเนี่ย ขั้วเหนียวมากเลยครับใช้เวอร์แพน
อ๋อเหรอฮะ
ตอนที่ผมปิดลูกทิ้งเพราะว่ามันเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
ปิดนี่แทบปวดมือแบบเด็ดไป
ต้องต้องเด็ดทิ้งครับ
ปวดมือ ครับใช่มัน
อ๋อ
ครับมันเยอะครับ
คือเวลาที่เรามาแต่งลูกอ่ะเขาเรียกว่าแต่งลูกเนาะ
ครับ
ครับ
ทำให้มันมันที่ไอให้มันได้สวยงามให้มันพอดีกับที่เรา บำรุงรักษาเมื่อกี้ออกดอกบำรุงรักษาดอกนะครับเจ็ดวันสิบวันแล้วนะครับอัตราส่วนก็คือเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ยังใช้บอโดอยู่
ตอนตอนที่ต้นใหญ่มานี่ใช้เริ่มใช้เครื่องครับใช้เครื่อง
ใช้เครื่อง
ครับ
ตอนนั้นผสมยังไงในการดูแลอัตราส่วน ของคู่หู
แต่ส่วนก็ใช้เนี่ยครับหนึ่งชุดเนี่ยครับผสมน้ำ
หนึ่งชุด พันลิตร
หนึ่งพันลิตรครับ
อ๋อ
ครับ
ใช้เครื่อง
ครับแต่ช่วงช่วงที่เขาแบบแตกยอดเยอะๆเนี่ยเราก็จะเพิ่มเพิ่มปริมาณครับเพราะว่ามันจะแย่งอาหารใช่ไหมครับใบมันจะแย่งอาหารกันกลัวอาหารไม่พอก็เลยอัด
ทั้ง อืม
อัดตัวนี้เข้าไป
อันนี้ใส่ไปกี่ซอง
จากยี่สิบช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับหนึ่งชุดนะฮะ
ยี่สิบท้องต่อน้ำพันลิตร
ครับก็จะลดปริมาณลงให้มันน้ำมันเข้มข้น
เหลือสักแปด
เหลือ
สักสี่ถัง
สักสี่ถังครับ
สี่ถัง
อ๋อก็เป็นประมาณสี่ถัง
ครับแปดร้อยลิตร
ครับ
แปดร้อยลิตร
ครับ
อ๋อน้ำแปดร้อยลิตรนะครับตอนนี้หนึ่งซอง
ครับ
หนึ่งหนึ่งชุดนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อหนึ่งชุดเลย
ครับ
อ๋อเป็นน้ำแปดร้อยลิตรตอนนั้นผลขนาดไหนครับเขาเรียกมีมีระดับผลไหมครับว่าเราถึงบำรุงในลักษณะน้ำแปด ร้อยลิตรเนี่ย
เราต่อไอมันประมาณเท่าเหรียญห้าครับ
เท่าเหรียญห้าก็นิดเดียวนะ
ครับ ครับ
เท่าเหรียญห้าเนี่ยก็บำรุงด้วยน้ำแปดร้อยลิตร
ครับ
ครับผม
ต่อหนึ่งชุด
ครับใช่ครับ
ครับ
พ่นไป
ครับ
พอหลังจากเหรียญห้านี้แล้วเราตั้งใจจะทำให้มันลูกเป็นเบอร์อะไรขนาดอะไรครับในในความคิดของเรา
โดยโดยทั่วไปแล้วตลาดของส้มนะฮะเขาจะต้องการพื้นเบอร์เบอร์ห้านะครับห้าห้าหกห้าหกสี่อะไรประมาณนี้
เบอร์ห้า ห้าหกสี่
ครับ
ผมอยากให้ อาจารย์ยุทธดีกว่า
ครับผม
ครับ
อธิบายเรื่องเบอร์ของส้มให้ผมฟังนิดนึง
ก็ถ้าถ้าทางการตลาดนะฮะมันมันถ้าส่วนทั่วไปนะมันจะมีสี่นำ
ครับ
สี่ห้าหกใช่ไหมครับ
ครับ
ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้แต่ส่วนนี้ครับที่ใช้สินค้าของ อ่าหญิงเกษตรนะฮะ
สามเกินนี่นะฮะ
สามเกลอของเรานะฮะ
ครับ ครับ
มันจะเป็นห้าหก
ครับ
เจ็ดแปดแบบนี้ฮะ
ครับ
สี่แทบจะไม่มีฮะ
มันก็หมายความว่าทั้งได้น้ำหนักทั้งผลใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
พี่อาลี
ครับใช่ครับ
ครับผม
เอาล่ะครับพี่น้อง
ใส่ตะกร้านี่ไม่เต็มตะกร้าครับ
น้ำหนัก <laughs> ครับน้ำหนักมันเยอะฮะ
หนักมากเลย ครับหนักมันเยอะครับ
อ๋อ
ครับ
ผลจำนวนผลน้อย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่น้ำหนักเยอะ
ผมน้ำหนัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เบอร์สูง
ครับผม
สูงครับ
ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด
ครับ
ใช่ครับ
หมายความว่ามันเหมาะแก่การที่จะนำไปให้
แล้วปีที่แล้วเนี่ยผมผมขายครั้งแรกนะครับขายครั้งแรกนี่ไอ้
ครับ
ลูกค้าพ่อค้าที่เขามาดูในสวนเนาะเขาส่งตัวแทนมาดูเนาะ
ครับ
มาดูแล้วเขามาเช็คผลเขาบอกว่าส่วนมากส้มส้มอ่าที่ยังสาวเนี่ย มันจะเป็นส้มฟ้าม
ส้มฟาร์มคือส้มอะไรครับ
ส้มฟ้ามมันจะมีแบบ
เนื้อมัน
เนื้อจะขาวๆอ่ะครับฟอ
จะฟอๆครับ
อ๋อผมเคยทาน
เนื้อฟอ
ครับ
แล้วผมทานไม่ได้
ครับ
ครับมันจะฟอฟอผมก็บอกว่าเอ้า
ให้เลือกดู
ให้เลือกดู ทุกต้นเลยอยากกินต้นไหนเอาเลยแกะดูเลยครับลูกใหญ่ๆเพราะยิ่งลูกใหญ่เนี่ยเขากลัวว่ามันจะฝ่อครับ
ครับ ฝ่อฟาร์มเนาะ
ฝ่อฟาร์ม
แล้วก็กินแล้วก็ขาวๆไม่มีรสมีชาติ
ใช่ไม่มีรสชาตินะครับ
ครับ
แต่เขาแกะดูนี่ถ่ายให้พ่อค้าที่อยู่แผงนี่ ดูนี่โหเขาแบบสุดยอดเลยเขาบอกไม่มีฟาร์มสักลูกเลย
โอ้โห
เนื้อดีมากเนื้อแน่น
เนื้อดีมาก
รสชาติได้ดีรสชาติได้แบบนี้ครับ
ผมนี่มาถ่ายทำตรงนี้นะครับวันที่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งวันนี้ผมเห็นผลผลิตเนี่ย เนี่ยถือว่าขนาดนี้เขาเรียกเบอร์อะไรครับถ้าถ้าพ่นในขนาดเอ้ยส้มในขนาดนี้เรียกเบอร์อะไรครับที่เราเห็นเนี่ย
อันนี้ประมาณเบอร์ อันนี้เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
ครับเบอร์ห้า
โอเคครับนั่นคือเบอร์ห้า
ครับ
นี่ขนาดนี้เราได้เบอร์ห้าแล้วเหรอครับ
ครับ
เป็นตัวตั้งต้น
ครับ
เดี๋ยวท่านที่กำลังดูอยู่นะครับนี่ขนาดนี้เป็นเบอร์ห้าและเราจะเลี้ยงไปถึงเบอร์อะไรครับตอนนี้
อันนี้ก็ ประมาณหกเจ็ดน่าจะได้อยู่ครับ
โอ้โหจะเลี้ยงไปถึงหกเจ็ดเลย
เพราะว่าเขายังไม่แก่
ยังไม่แก่
ครับ
อันนี้เราจะเก็บผลผลิตเดือนไหนวันไหนครับเนี่ย
อันนี้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ไอ้ที่เขียวๆนะครับ น่าจะดึง
ที่ท่านเห็นอยู่ในขนาดนี้นะครับ ตอนนี้พฤศจิกาปีหกห้านะครับวันที่สิบ จะไปเก็บอีกทีเดือนกุมภาต้องใกล้ตรุษจีนนะสิ
ครับใช่ครับ
นี่ครับเลี้ยงไว้ไปตรงเทศกาลพอดีเลย ตรงนี้ครับตรุษจีนเราคิดว่าทั้งหมดเนี่ยตรงถึงตรุษจีนเนี่ย จะได้สักอีกกี่ตันครับ
สี่ร้อยต้นถ้าเฉลี่ยแล้ว น่าจะได้
ดูแล้วไม่ไม่ต่ำกว่าหกตันอะ
ครับ
ไม่ต่ำกว่าหกตัน
ครับไม่ต่ำครับ
ครับ
โดยปกติต้นละกี่กี่กิโลครับเนี่ยถ้าถ้าตอนนี้อายุของเราสามปีแล้วนี่เนาะสามปีแล้ว
ครับ ครับ
นี่เท่าไหร่ครับต้นหนึ่งเนี่ยสักกี่กี่กิโลกันเนี่ย
แปดสิบกิโลน่าจะได้อยู่ครับ
เอาละครับพี่น้องครับสี่ร้อยต้น
แปดสิบขึ้น
ครับ
แปดสิบขึ้นอาจารย์
แปดสิบขึ้นแล้วครับอาจารย์ยุทธครับผมไม่เคยเห็นสวนที่ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็ตั้งใจหาไอ้นู่นไอ้นี่มาค้ำพี่อาลีครับเรามาค้ำเพื่ออะไรครับเนี่ยครับ
อันนี้ก็เราค้ำเพื่อไม่ให้กิ่งเขาหักนะครับเพราะว่าเขา มีลูกเนาะ
ลูกมันเยอะครับอาจารย์
ลูกมันเยอะ
มันมันมันป้องกันในเรื่องของลมด้วยครับอาจารย์
ลมด้วย
อ๋อ
ถ้าลมมาเนี่ยมันจะรับไม่อยู่ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าโดยพื้นฐานเขาก็เหนียวอยู่เหมือนกัน
เหนียวเหนียวครับ
เหนียวอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องช่วยเขาเพราะมันมีลมแรงด้วย
ครับ
ครับผม
ผมพักเรื่องนี้ไว้ก่อน
สั่งให้เก็บเรื่อยๆ
ผมจะมาสอบถามพี่อารีว่า ในสวนส้มของเราเนี่ย ที่ตอนที่ หนึ่งปีแปดเดือนนะครับตอนที่มันมีผลผลิตนะ สิ่งที่คนกลัวที่สุดในส้มอายุขนาดนั้นตอนนั้นพี่อาลีกลัวเรื่องโรคอะไรบ้างครับ
ส่วนมากที่แบบอายุมันยังน้อยๆนะเขากลัวต้นมันโทรมต้นมันจะช็อก
อ๋อ
เพราะว่าไว้
หมายความว่าเพราะเราไว้ลูกเยอะ
ใช่ครับไว้ลูกเยอะเขาว่าต้นมันจะช็อกนะเดี๋ยวมันจะน็อก
ครับ
แบบนี้มันจะแบกผลผลิตเยอะเกินไปแบบนี้ครับ
อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะว่าต้นอายุน้อยเดี๋ยวกลัวต้นน็อก
ครับ ครับ
ตายโทรม
ครับ
แล้วเรื่องที่มันจะมารบกวนผลผลิตของเราเช่น ใบ ลูกหรืออะไรต่างๆต้นรากอะไรเนี่ยมันมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเยี่ยมเยียนไหมครับในตอนนั้นนะ
ก็มีมีเป็นช่วงครับก็ส่วนมากก็เพี้ยไฟลายแดงครับหน้าร้อน
ครับ
ครับเวลาเขาแตกยอดอะไรมีดอกอะไรครับเพี้ยไฟจะมาพวกเพี้ยไก่แจ้ครับเพี้ยไก่แจ้หน้าฝนก็แคนเกอร์สแคป
อืม ครับ
แอนแทคโนดครับเมลาโนด
อืม เมื่อเรามาใช้สามเกลอเนี่ย โรคเหล่านั้นนะครับ มันมากขึ้นหรือว่าลดลงครับ
มันลดลงครับ
ครับ
ลดลงลดลง
คำว่าลดลงนี่มันลดลงยังไงครับที่น้องอาลีสังเกตได้
คือลดลงก็คือบางครั้งเนี่ยเวลาผมใช้เวิร์กแพนใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาหน้าฝนเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมก็จะไม่ใช้ยาเชื้อรานะถ้าผมผสมเวิร์กแพนลงไปเนี่ย
กับคู่หูนี่นะฮะ
คู่หูไคโตซาน
ครับ
เพราะว่าในไคโตซานก็สามารถ ป้องกันเชื้อราได้ ระดับหนึ่ง
อืมครับ
ป้องกันได้ครับ
ครับ
ก็จะประหยัดต้นทุนไป ระดับหนึ่งครับ
เราก็ต้องใช้เคมีในในบางส่วนด้วย
ครับ ใช่ครับเราก็ต้องใช้เคมีป้องกัน
ครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อมาใช้คู่หูแล้วก็ลดส่วนของเคมีลงไปด้วย
ใช่ครับมันก็เหมือนคนนะครับถ้าต้นพืชมันแข็งแรงเนาะได้รับธาตุอาหารครบ
ครับ
ครับมันก็ สามารถต่อสู้กับ โรคแมลงได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางดินทางใบครับ
อืมเป็นอย่างนั้นเลย
ครับเป็นอย่างนั้นครับ
พี่อาลีให้ความมั่นใจอย่างนั้นเลย
ใช่มั่นใจครับ
โอ้โห
ครับ
ถามพี่อาลี ว่าเราใช้ทั้งหมดต้นทุนทั้งหมด ซึ่งมีหญิงเกษตรด้วยเนี่ย
ครับ
ปีแปดเดือนเนี่ยและได้ผลผลิตเนี่ย
ครับ
นะครับเราใช้ไปเท่าไหร่ ตอนอายุตั้งแต่เริ่มต้นปลูกจนถึงปีแปดเดือน
ตอนนั้นนี่ผมสั่งมาโปรหนึ่งครับหนึ่งโปรตอนนั้นนี่หนึ่งหมื่นสามพันกับแปดสิบบาทครับตอนที่ผมใช้
หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบบาท
ครับ
และก็ได้ผลผลิตในปีนั้นเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนั้นนี่ได้อยู่สามร้อยกว่าตะกร้าเนี่ยครับสามร้อยสามร้อยกว่าตะกร้า
สามร้อยตะกร้านี่มันตะกร้าละกี่กิโลครับ
ตะกร้าละยี่สิบสองกิโลครับ
สามร้อยตะกร้าตะกร้ายี่สิบสองกิโล
ครับ
มันกี่ตันกันครับ
อ๋อ
สามสามสองหกหกตันกว่าครับ
หกตันกว่า
หกตันกว่า
ตันเจ็ดตันประมาณครับ
ครับ ครับ
กิโลละเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นนี่ถ้าเฉลี่ยเนี่ยจะตกอยู่ประมาณสักสามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาท
ครับโดยเฉลี่ยด้วยรวมทั้งทุกเบอร์เลยนะครับ
ก็คูณไป
อ๋อ
ครับ
ทุกเบอร์เลยใช่ไหมครับ
ครับ
หกตัน หกพัน กิโลก็คูณเข้าไปนะครับประมาณสามสิบห้าบาท
<coughs> ใช่ครับ ครับ
นะครับสามสิบห้าบาทก็ท่านก็คูณกันเองก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวเลขก็อาจจะขึ้นให้ดู
เพราะว่าที่ผมขายปีที่แล้วมันเป็นส้มนอกฤดูหมดนะครับมันไม่มีส้มปีส้มปีมีแค่แปดตะกร้าเอง
อ๋อเหรอ
ครับนอกนั้นเป็นส้มนอกฤดูหมดเลยขายช่วง
โอ้โห
เทศกาลตรุษจีนบ้าง
เอออันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกนะ
ครับ เพราะว่าส้มส้มนอกไอ้ส้มปีมันใกล้จะหมดแล้วครับมันไม่ค่อยมีแล้วราคามันก็กระโดดขึ้น
พี่น้องครับคือหกตันที่ได้มาน่ะนะครับต้นทุนทั้งหมดอ่ะก็ตีสักเจ็ดหมื่นเนาะอาจารย์ยุทธนะ
ประมาณนะครับ
ประมาณเจ็ดหมื่น
ครับเจ็ดหมื่น
ก็เป็นส่วนของเวอร์แพนประมาณสักเกือบสองหมื่น
ครับ
ตีให้ซะอย่างนั้น ก็หมายความว่าส่วนของธาตุอาหารพืชทั้งบำรุงดินทั้งบำรุงต้นบำรุงผลเนี่ยก็ใช้ไป สองหมื่น เองอะ
ใช่ครับ
นอกนั้นเป็นสิ่งของการการไปปกป้องต้นนะครับเพื่อให้เขาเจริญรุดหน้าไป ก็ถือว่าธาตุอาหารของเราเป็นส่วนทำให้เกิดความแข็งแรงด้วยพี่อาลีมองว่าธาตุอาหารที่มันสมบูรณ์เนี่ย ต้นมันถึงสมบูรณ์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่อันอื่นเราก็ละไม่ได้กลัวมันจะมารบกวนผลผลิตเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่อาลีครับ
ครับ
อยากจะให้ความมั่นใจอะไรกับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้ปลูกสวนส้มแบบเราโดยเฉพาะ ส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งแบบเราบางคนเขายังลังเลไม่กล้าที่จะใช้สามเกลอนะครับในการบำรุงดูแลรักษาต้นส้มของเราครับ
ก็อยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรทุกคนนะครับ หันมาเปิดใจใช้นะครับเวอร์แพนกับไคโตซานนะครับ เพราะว่าในสองตัวนี้มันมีธาตุอาหารครบครับสิบสามชนิดสิบสี่ชนิด
ตอนนี้สิบสี่แล้วครับสิบสี่ชนิดครับ
สิบสี่ชนิดที่พืชต้องการนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาอะไรมาเติมครับ แล้วก็ตัวนี้จะพ่นง่ายครับ ใช้ง่ายนะครับเพราะว่าเขา ไม่ต้องรอให้พืชเปิดปากใบนะฮะตัวเนี้ยเขาสามารถพ่นโดยปกติทั่วไปแล้ว
อืมอืม
ปุ๋ยตัวอื่นเนี่ยเราจะต้องรอให้พืชเปิดปากใบใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีแสงไม่มีแดดอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่เปิดปากใบ
อืม ก็เป็น
ถ้าอากาศมันปิดเนี่ยเราก็พ่นไม่ได้ครับมันก็ไม่กินแบบนี้ครับ
ครับ อ๋อไม่
เราก็พ่นไปเสียตังค์เปล่าๆ
อืม
แต่ตอนนี้พ่นได้ตลอด เว้นเฉพาะที่ช่วงฝนตก <laughs> แต่หลังฝนตกเราก็พ่นได้แบบนี้ครับ
ใช่
ก็คือก็พ่นได้นะตลอดแต่ว่าอย่าไปฝนตกก็ไม่ไม่ควรจะมาพ่นอ่ะพักซะบ้างสิครับอย่าขยันไม่เข้าเรื่องสิครับผม
ใช่ ใช่
นี่คือคนหนุ่มนะครับแล้วก็ศึกษาด้วยตนเองจากการดูทุกอย่างที่เป็นโลกโซเชียลแล้วเขาก็ติดต่อไปยังอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธก็พาผมมาที่นี่แล้วก็เห็นว่าความยั่งยืนความมั่นใจครับเพราะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้กับส้มที่สำคัญครับความยั่งยืนอันหนึ่งก็คือว่าปราศจากนะครับเคมีที่มันจะตกค้างไปถึงผู้บริโภคด้วยแล้วความสุขเหล่านั้นครับจะกลับคืนมายังเกษตรกรไทยทุกคนที่ร่วมกันในการที่จะทำให้ความยั่งยืนด้านการเกษตรมีเพิ่มเติมต่อไปวันนี้มิสเตอร์เกษตรก็ต้องกราบขอบคุณนะครับพี่อารีเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้วิทยาทาน
ด้วยความยินดีครับ
ครับผม กับพี่น้องผองเพื่อนด้านการเกษตรขอบคุณอาจารย์ยุทธครับที่แนะนำ
ครับผมครับอาจารย์ครับครับขอบคุณน้องอาลีครับผม
ครับดีๆ ครับทั้งสามผลิตภัณฑ์ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ทั่วประเทศวันนี้มิสเตอร์เกษตรและเราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่จะมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอกับทั่วทุกแผ่นดินไทยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้